เสื้อผ้าที่ตากไว้แห้งหมดแล้ว เอาไปรีดดีกว่า โอ้ยเสื้อผ้าเยอะมาก มีอยู่แค่สองคนทำไมใส่เสื้อผ้าเปลืองจัง ไอ้ตรงเนี้ยที่เลอะซักก็ออกเหมือนกันนะเนี่ย ดูใหม่มาก นึกว่าจะไม่ออกดูสิอื้อหืออย่างใหม่เลยอะเสื้อผ้ามือสองนี่ก็ดีเหมือนกันเนี่ย ตัวละห้าสิบบาทเอง ซักแล้วก็ใหม่มาก ดู ตัวนี้ก็ใหม่ โอ้โห ห้องฟิวไม่เคยเก็บเลยมั้งเนี่ยรกจริงๆ ดูดิตื่นนอนก็ไม่พับผ้าห่ม ดูสิ ที่นอนที่นอนตื่นเสร็จแล้วทำไมไม่เก็บบ้างเนี่ย เป็นผู้หญิงนะ ดู โต๊ะนี่รกมากๆ เฮ้ยฟิวเอ้ยทำไมไม่เก็บมั่งเนาะ ห้องรกหมด โอ้โหมีแต่ฝุ่น ผ้าห่มกี่ผืนเนี่ย ดูสิห่มแล้วก็ไม่ยอมเก็บเลย ยับหมด ฝุ่น แค่เนี้ย ดูสิ โต๊ะนี่ไม่เคยเก็บเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย โอ้โห ฝุ่นทั้งนั้นเลย อะไรมั่งเนี่ย โอ้โห รกจริงๆ โอ้ย ฝุ่นทั้งนั้น แล้วนี่อะไรของเขาเนี่ย เยอะไปหมดเลย โอ้ ใช้อย่างเดียวไม่เคยเก็บ แย่จริงๆเลยฟิล